แล้วนะคะ
ประสงค์นะครับที่นั่งรถชมเขื่อนนะครับ รอบนี้นะครับขอให้มาจองบัตรซื้อตั๋วได้นะครับที่จุดประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับค่าบริการนะครับผู้ใหญ่30 บาทนะครับเด็ก10 บาทนะครับ
ลุงพวน ป้าอีกปานใดนอกจากจะได้มาหาลุงพวนอีกวันนี้นะลุงพวนเพิ่นพาเที่ยวดีดีคัก
Welcome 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 เขื่อนป่าสัก
ๆกับ อาจารย์ต้องขอบ พระคุณอาจารย์แล้วก็ขอบคุณลุงพวนหลายๆที่พามาเที่ยวด้วยค่ะ เหมานี่เท่าไหร่คะ
300
โอ้
ถ้าเป็นบ้านเจ้ากี่กีบ
300ก็ประมาณ200แสนกว่าประมาณแสนกว่ากีบค่ะ
โอ้โหเป็นแสน
แสนเกือบ200,000กีบนะอย่าตกใจสิคนข้างหน้าตกใจหันกลับมาเลย ถ้าจะอยู่ข้างหน้านู่นเลยค่ะถูกแล้วตรงนู้นเลยค่ะถูกแล้ว ไป ไปกันเลยค่ะ เดือดเดือดเดือด ว้าวออกแล้วนะคะ
กพ
พร้อมตั้งนานแล้วค่ะ เย้ จะมาชมเขื่อน อะไรนะคะลืมอีกแล้ว
เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
เขื่อนป่าสัก
ประจำ จังหวัดสระบุรี
ประจำ
เขื่อนป่าสักงามตะการสวน
ประจำจังหวัดสระบุรี
อ๋อ
ตะงานเขาพญาเดินทองดงน้ำผึ้งไก่เนื้อ
นี่มีคนนะ
น้ำมากเขือทุ่งทานตะวัน ชมพิพิธภัณฑ์บ้านโป่งมะนาว
ว้า ว
สวัสดีค่ะ
ได้ค่ะจับกล้องให้ได้ไหมคะ
หนูชื่อเด็กหญิงยานิสาทาช่วย วันนี้หนูขออาสามาเป็นมัคคุเทศก์เพื่อนำทุกท่านเที่ยวชมทัศนียภาพของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ของเรากันนะคะ
หันมาให้หา อืม
จุดเริ่มต้นของสันเขื่อนคือกม.
อร่อยแล้วก็นั่งฟังน้องอธิบายเกี่ยวกับที่นี่ไปด้วยนะคะ
0 ค่ะ
ก็จะมีการนั่งไม่รู้ว่าไปถึงไหนเพราะเป็นครั้งแรกเหมือนกัน
ถึงแม่น้ำ
ส่วนทางด้าน
ที่มา
ถึง
ถึง
ขวา
เขื่อน
แม่น้ำเลยใช่ไหมคะ
มือของทุกท่านนะคะที่เห็นเป็นรางรถไฟ
ถึงเขื่อนถึงเขื่อน
อ๋อน้ำ
ต้นทางมาจากกรุงเทพปลายทางคือจังหวัดหนองคาย
อ๋อ อ๋อจากกรุงเทพไปหนองคายหนองคายมา
ซึ่งถัดจากตรงนี้ไป
อืม
รถไฟจะไม่ได้วิ่งอยู่บนรางรถไฟ
กรุงเทพ
แต่รถไฟจะไปวิ่งอยู่บนตอม่อที่สูงและในเมื่อช่วงน้ำเต็มอ่างแล้วก็จะดูเหมือนรถไฟลอยน้ำค่ะ
อืม
ส่วนทางด้านซ้ายมือของทุกท่านนะคะคือ
มีรถอีกคันด้วยไปตรงนู้นเนาะ
พันไม้จากภาคใต้แต่ปลูกโดยชาวจังหวัดลพบุรีมีมากกว่า 500ต้นและมีด้วยกันทั้งหมด
ปลูกโดยจังหวัด ผู้คนในลพบุรี
50 ชนิดค่ะ
โอ้มี50ชนิดด้วยค่ะ นี่เดี๋ยวน้องเขาพูดแล้วหนูก็จะพูดตามเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ยินเสียงน้องเขาเพราะน้องเขาอยู่ไกลเกิน อืม ลุงเคยมาปะคะเนี่ย
มาบ่อยแล้วแต่ไม่ค่อยได้ขึ้นรถไฟหรอกเพราะว่า
พาผู้สาวมาบอก
ไม่งั้น <laughs> เป็นอดีตไปแล้ว
เออ เป็นอดีตไปแล้วอ๋ออุ๊ย ตรงไหนไม่มีความลับด้วย
ทางด้านซ้ายมือของทุกท่านอีกครั้งนะคะ
พอรับไม่มีโลก
คือป้ายรูปหยดน้ำตรงกลางก็จะเขียนคำว่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ด้านหน้าป้ายรูปหยดน้ำนะคะก็จะมีพระปรมาภิไธยหรือลายเซ็นของในหลวงรัชกาลที่
อ๋อ นี่ไงมีป้ายอยู่นะคะไปตรงนู้น อ๋อในหลวงรัชกาลที่เก้า
9 ซึ่งในหลวงท่านทรงเสด็จมาเปิดเขื่อนเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2542 และได้เริ่มก่อสร้างเขื่อนเมื่อวันท้
542 โอ นานแล้วนะคะ
ี่ 2 ธันวาคมพุทธศักราช
เกือบ60ปีแล้ว 60กว่าปีแล้ว
ใช่ค่ะ
2537 ค่ะ รอบๆนะคะก็จะมีรูปปั้นพญานาค 9 ตัว ซึ่งสื่อถึงในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ
อ๋อนั่นไงคือนายหลวงรัชกาลที่เก้ามาเซ็นโตะเซ็นตรงที่ตอนมาเปิดใช่ไหมคะ
ตรงนี้ อืม ครับ
ใช่สายตอนที่มาเปิดแล้วก็ ประมาณกี่ปีนะคะนานแล้วใช่ไหมคะ
60กว่าปีก็เอาเข้า42
60กว่า
ส่วนทางด้านขวามือของทุกท่านนะคะ
ไปลบ 67
50ขอ 60
คือ อาคารควบคุมและประมวลผลหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอาคารโทรมาตรซึ่งมีหน้าที่ในการจัดการบริหารน้ำในแต่ละอาคารค่ะ
อืม นี่นะคะ อืม นี่ไงคนจบไปปริญญาแล้วแบบ
อืม
มาถ่ายกันด้วย
สอบราชภัฏ
อืม
ทางด้านขวามือของทุกท่านอีกครั้งนะคะ ที่เห็นเป็นช่อง
ที่ปล่อยน้ำไปเจ้าพระยา
อ๋อที่ปล่อยน้ำตรงนี้ใช่ไหมคะ
ๆคืออาคารระบายน้ำล้น ซึ่งอาคารระบายน้ำล้นแห่งนี้สามารถระบายน้ำได้
อืม ระบายน้ำล้น
3,900 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
โอ
มีด้ว้ยกันทั้งหมด 7 บาน กว้างบานละ 12.50 เมตร มีปริมาณการกักเก็บน้ำสูงสุด
อ๋อ
960 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ เป็นอาคารแห่งแรกของตัวเขื่อนค่ะ
ว้า ว สุดๆอู้ทำไมสูงจังทำไมขึ้นสูงจังคะ
ข้างล่างเป็นที่ปั่นจักรยาน
ข้างล่างไปที่ปั่นจักรยานสามารถมาปั่นจักรยานเล่นได้ในตอนช่วงเย็นหรือตอนเช้าเหรอคะ
รถ ใช่
ว้าว
อันนี้ก็ได้ถ้าแบบมีทริปนะ
ค่ะ
หากทุกท่านลองสังเกตดูดีๆ
มัน
โอ้โห
นะคะ จะพบว่า
เมื่อกี้พวกหนูอยู่ตรงโน้นนะคะ
หินทั้งสองข้างทางของทุกท่านจะวางไม่เหมือนกัน หินทางด้านขวามือของทุกท่านนะคะ คือหินเรียง ซึ่งใช้เวลาในการเรียง
หินเรียงโอ้
1-2 ปี
หญ้ามันขึ้นทับไง
หินทางด้านซ้ายมือของทุกท่านนะคะ คือหินทิ้ง เพื่อป้องกันในการกัดเซาะของคลื่นน้ำค่ะ
อ๋ออุ๊ยความคิดดีมาก
ส่วนเสาสีดำสลับขาวทั้งสองข้างทางของทุกท่านนะคะ คือเสาหลักของข้างทางมีระยะห่างประมาณ 2.50 เมตรต่อ 1 เสาค่ะ
น้องเขาอยู่กี่ปีเนี่ยทำไมพูดเก่งจังทำไมจำเรื่องราวได้ดีมากด้วย
น่าจะอยู่ม .1 ม.2
โอ้น้องเขาแบบสุดยอดเลย
เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ เป็นเขื่อนแดนดินเหนียวที่ยาวที่สุดในประเทศไทย มีความยาวตลอดสันเขื่อนนะคะ 4,860 เมตรและความสูงของสันเขื่อน
อุ้ยรถยาง
30 เมตร
ป๊าด
ถ้าน้ำมาเลยจะเต็มถึงนี่เลย
ใช้พื้นที่ในการก่อสร้างเขื่อนนะคะ
เต็มเลยใช่ไหมคะช่วงคนจะเยอะใช่ไหมคะ
114,000 ไร่ค่ะ
เนี่ยประมาณเดือนธันวา
แต่ก็ไม่มีผลต่อแต่ก็ไม่มีผลต่อข้างบนเลยใช่ไหมคะ
ต้นทางน้ำนะคะก็จะเริ่มต้นที่
ไม่มี
โอ้
อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
ประมาณเดือนธันวาคมเนี่ย น้ำจะขึ้นมา
ค่ะ
มีความยาว
ปิ่มเทลิ่งเลย
อ๋อ
ลำน้ำถึงอ่างเก็บน้ำของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ของเรา
นู่นแหละ
ค่ะอู้
318 กิโลเมตร และน้ำจะไหลผ่านจังหวัดเพชรบูรณ์จังหวัด
อันนั้น จะไปนครราชสีมาแก่งคอย
และจะไปบรรจบกันที่แม่น้ำ
นี่ข้างหน้านี่
ตรงนั้นเป็นแท่งอะไรเหรอคะ
เจ้าพระยา รวมเป็นระยะทาง
ภูเขาไง
513 กิโลเมตรค่ะ
ภูเขาอ๋อ
เขามวกเหล็ก
อืมแถวนี้ก็จะเป็นอีกถนนหนทางฝั่งนี้แต่ว่าฝั่งนี้จะเป็นแม่น้ำ
นี่คงจะเข้าหมู่บ้าน
เป็นเขื่อน ค่ะ
ส่วนทางด้านหลังซ้ายมือของทุกท่านนะคะ ที่เห็นเป็นแท้งน้ำสีขาวสองแท้งคือโรงสูบน้ำด้านหลังของโรงสูบน้ำนะคะ
อืม อืม มุม
ก็คือเขาพระ ด้านหลังของเขาพระก็จะมีรถไฟวิ่งผ่านหรือที่เรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่ารถไฟลอยน้ำนั่นเองค่ะ
โอ้ อืม
คำขวัญของจังหวัดลพบุรีนะคะ วังนารายณ์คู่บ้านศาลพระการคู่เมือง ปางสามยอดลือเรื่องเมืองแห่งดินสอพองเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เกิกก้องแผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์ค่ะ
ว่า
และนี่ก็คือคำขวัญของจังหวัดลพบุรีนะคะ และในจังหวัดลพบุรีก็มีด้วยกันทั้งหมด 11 อำเภอคืออำเภอเมืองอำเภอ
โอ้มี11 อำเภอ
เล็กกว่าสระบุรี
ท่าวุ้งอำเภอบ้านหมี่
สระบุรีมี13อำเภอ
อำเภอโคกสำโรง อำเภอโคกเจริญอำเภอสะโบด
ลพบุรีมี 11 แต่ว่าสระบุรีมี13 อำเภอ
อำเภอหนองม่วง
ใช่
อ๋อ
อำเภอชัยบาดาล
โอเคค่ะ
ประชากร
อำเภอลำสนธิ
ประชากรจะ
น้อยกว่า
อำเภอ
น้อย
สระบุรี
ท่าหลวง และอำเภอ
แสดงว่าสระบุรีก็จะมีประชากรเยอะกว่าแล้วก็พื้นที่ที่เยอะกว่า
พัฒนานิคมค่ะ ประโยชน์ของการสร้างเขื่อนนะคะ 1.
มันชนกันมันแหลมๆเข้าหากัน
อ๋อ
เพื่อการเกษตร
แต่ว่าหลักๆก็คือวัด
2. ผู้อุปโภคและบริโภค
อ่า
3.
รอยพุทธบาทที่มีพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดเลยแหละ
เพื่อเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาที่ดีแก่ปลาน้ำ
อืม
คิดว่า
จืด 4. เพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
และ 5. เพื่อป้องกันการเกิดอุทกภัยในเขตพื้นที่จังหวัดลพบุรี สระบุรี กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
เป็นความรู้มากเลยนะคะเนี่ย
อืม
ว้าว นายหลวงรัชกาลที่9เป็นคนมาเปิดที่นี่เป็น
คน
มาทราย
สร้างคนสร้าง
คนสร้างใช่ไหมคะอู้ พ่อหนูชอบมากเลยนะคะแบบพ่อนี่แบบเคารพมากๆ
อืม คนไทยทั้งประเทศเขาเคารพ
ราชการ ใช่แบบคนไทยทั้งประเทศก็เคารพเช่นเดียวกันเพราะว่าพ่อหนูอ่ะชอบรักในหลวงรัชกาลที่9มาก
อืม
ตอนนี้พ่อไปอยู่ที่ลาวใช่ไหมคะพ่อก็ทำตามที่ในหลวงสอนเกี่ยวกับพวกเกษตรกรอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
ยางพาราอย่างเงี้ยพ่อก็ได้มาจากในหลวงรัชกาลที่9ค่ะพ่อชอบพ่อรักมากๆเลยค่ะพ่อจะชอบพูดถึงบ่อยๆว่าเออเนี่ยก็ได้เรียนรู้มาจากรัชกาลที่ 9 ค่ะ
และในอีกสักครู่นะคะ ก็จะพบกับน้องมาคุเทศคนใหม่เพื่อขึ้นมาบรรยายค่ะ
ไหน
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะนี่
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรนุช บุญยหงษ์นะคะ หนูก็จะมาบรรยายต่อเลยนะคะ
โอ้ยเสียงน่ารักเกิน
ทางด้านซ้ายมือของทุกท่านนะคะ คือที่ยกประตูน้ำนะคะ ซึ่งเป็นของโรงงานไฟฟ้าพลังน้ำค่ะ
ซ้ายมือ ซ้ายมืออ๋อนี่ไง
ส่วนทางด้านขวามือของทุกท่านนะคะคือ
ที่ยกประตูน้ำที่ยกประตูน้ำเนาะ
โรงงานไฟฟ้าพลังน้ำ
ทุกคน
น้ำน่าจะลึก
นี่
สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้
นะคะเนี่ย อ๋อ
6.7 เมกะวัตต์ค่ะ ถัดลงมาจากโรงงานไฟฟ้านะคะ คืออาคารท่อระบายน้ำลงลำน้ำเดิม ซึ่งอาคารท่อระบายน้ำลงลำน้ำเดิมแห่งนี้นะคะ
ว้าว
คือ ซึ่งอาคารท่อระบายน้ำลงลำน้ำเดิมแห่งนี้นะคะ สามารถ
มาดูสคริปต์ดูสคริปต์ข้าง
ระบายน้ำได้
โอเคค่ะ
ล่างนะ
80 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ
นี่ อ๋อเป็นแท่งน้ำ มีพื้นที่ที่กว้างมากๆเลยนะคะเนี่ย
เขตติดต่อระหว่างลพบุรีสระบุรี
ส่วนทางด้านขวามือของทุกท่านอีกครั้งนะคะที่เห็นเป็นปล่องควันอยู่หลายๆปล่องนะคะคือ
อ๋อติดต่อติดกันกับสระบุรีกับลพบุรีเนาะ
เขตชายแดน
ปล่องควันของโรงงานน้ำตาล
ชายแดนว่างั้นเนาะ
ซึ่งโรงงานน้ำตาลแห่งนี้นะคะ ผลิตน้ำตาลทรายยี่ห้อสดาค่ะ
นู่น
ถัดลงมาจากโรงงานน้ำตาลนะคะที่เห็นเป็นปล่องควันใหญ่ๆอยู่ปล่องเดียวนะคะ
โรงงานน้ำตาล
คือปล่องควันบริษัทไทยรุ่งเรืองพลังงาน
ตรงนู้นไง
ซึ่งบริษัทไทยรุ่งเรืองพลังงานแห่งนี้นะคะ ผลิตก๊าซเอทานอล ซึ่งก๊าซเอทานอลนะคะ เป็นส่วนผสมของน้ำมันเบนซิน 91 และ 95 ค่ะ
ว้าว
มาเต็มมา
รายละเอียดครบ
และในตอนนี้นะคะหนูขอให้ทุกท่านนั่งชมทัศนียภาพของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ของเรากันไปก่อนนะคะพอในอีกสักครู่รถลากจูงของเราจะพาทุกท่านเข้าไปกราบไหว้สักการะหลวงปู่ใหญ่ป่าสักที่ทางด้านฝั่งจังหวัดสระบุรีนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะนี่ เดี๋ยวหนูก็จะนั่งชม วิวแถวนี้นะคะทิวทัศน์ธรรมชาติของ เขื่อนป่าสักนะคะแล้วพอเดี๋ยวเห็นบอกว่าจะมีการจอดให้ลงไปไหว้แล้วเดี๋ยวเตียงจะถ่ายให้ทุกคนดูอีกรอบนะคะทุกคนเนาะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะก็ถ้าหากว่าใครที่อยากจะเข้ามาดูเข้ามารับชมในคลิปนะคะก็อยากให้ทุกคนลองมาได้สัมผัสจริงๆนะคะจะได้รู้ถึงว่าเฮ้ยที่นี่มีความเป็นมายังไงแล้วก็การสร้างของในหลวงรัชกาลที่9นั้นเป็นยังไงนะคะแล้วก็ทุกคนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ สิ่งแวดล้อมของที่นี่ด้วยแบบพิธีของที่นี่ด้วยใช่ไหมคะ
วิถี ชีวิตของชาวบ้าน
พิธีชีวิตของคนชาวบ้านแล้วก็ในการอยู่ของที่นี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราดูกันนะคะ
นะคะพระพุทธบาทสูง
เข้าสู่จังหวัด สระบุรีแล้ว
อ่า
ค่าเขื่อน
ค่ะ
ใช่ใช่
ป่าสักชลสิทธิ์ฐานผลิตอุตสาหกรรมเกษตรนำล้ำแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งเดียวกะหรี่ปั๊บนมดี
กะหรี่กะหรี่
กะหรี่ปั๊บโอ้กะหรี่ปั๊บนี่ขึ้นชื่อของสระบุรีเหรอคะ
ประเพณีตักบาตรดอกไม้งามเหลืองอร่ามทุ่งทานตะวันลือลั่นเมืองชุมทางค่ะ
ใช่ ดูแลวเมืองชุมทางคือ ก้อนหินเยอะมากเป็นส่งทั่วประเทศ
ค่ะ อ๋อ
ก้อนหินของที่นี่เมืองชุมทางก็คือ พวกหินขนหินไปขายทั่วประเทศ
อืม แต่แสดงว่าแต่ละจังหวัดนี้ก็จะมีคำขวัญประจำของจังหวัดนั้นๆใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
แต่ว่าโรงงานเยอะมากๆนะคะหนูว่าแถวทางสระบุรีลพบุรีแล้วก็ โคราช
ใช่
โรงงานเยอะมากเพราะว่ามันอยู่บนเขาอะไรด้วยโรงงานเยอะ
ใช่
จริงๆค่ะโรงงานเยอะมากๆอ๋ออันนี้เขื่อนเขามาสุดเออดึกมา จากตรงนู้นทุกคนเห็นไหมจนมาถึงตอนนี้นะคะ แล้วจะลงกราบไหว้พระ
ทางด้านขวามือของทุกท่านนะคะคืออาคารท่อระบายน้ำฉุกเฉิน
อ๋ออาคารท่อระบายน้ำฉุกเฉิน
ซึ่งอาคารท่อระบายน้ำฉุกเฉินแห่งนี้นะคะเป็นอาคารแหล่งสุดท้ายของตัวเขื่อนสร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็ก
อ๋อแหล่งสุดท้าย
สามารถระบายน้ำได้สูงสุด 65 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ
อืมฉุกเฉิน
ส่วนองค์พระสีขาวทางด้านหน้าของทุกท่านนะคะชื่อเต็มของท่านคือพระพุทธรัตนมณีมหาบพิตรชลสิทธิ์มงคลชัยหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหลวงปู่ใหญ่ป่าสักซึ่งท่านมีขนาดหน้าตักกว้าง
อืม
9 เมตร สูง 14 เมตร รวมฐานด้วยนะคะเป็น 24 เมตร ประธานการสร้างคือหลวงพ่อกล้วยแต่ตอนนี้หลวงพ่อกล้วยท่านได้มรณภาพไปแล้วนะคะใช้งบในการสร้างนะคะ 15 ล้านบาทซึ่งในเงิน 15 ล้านบาทนี้นะคะไม่ได้เกี่ยวข้องของเงินราชการใดๆแต่มาจากผู้ที่มีจิตใจศรัทธาทั้งสิ้นหรือลูกศิษย์ของหลวงพ่อกล้วยและผู้ว่าราชการของจังหวัดสระบุบุรีค่ะ
อืม ว้าว รายละเอียดครบ จบในการนั่ง
อืม
รถ
รถรางรถราง
รถรางครั้งเดียวจบในที่นี้เลยนะคะ คือจะได้ลงไปไหว้ตรงนั้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มาถึงก็ขี่รถกลับ
โอ้ ดีแฮง ดีหลาย ที่ได้ไปกราบไปไหว้แล้วจากนั้นก็จะได้นั่งรถกลับก็กลับทาง
ทางเดิม
เดิมแม่นบ่
งาน
ทางเก่าอะล่ะ
แต่คนละฝั่ง
คนละฝั่ง
แต่เอาฝั่งนี้ไง
ฝั่งขวา
อืม
คนไทยอะครับฝั่งซ้ายแต่ทางลาวอะครับฝั่งขวา
เออ
ส่วนพวงมาลัยก็จะอยู่คนละด้านกลับด้านกัน
ใช่ใช่
พวงมาลัยไทยจะอยู่ฝั่งด้านขวาแต่ว่าทางลาวจะอยู่ฝั่งด้านซ้ายค่ะใช่โอ้มีตรงวัวสงสัยเป็นตัววัวพันธุ์ได้นี่
อ่า อืม
โอ้
หลายพันนะ
อืมนั่นดิ
หลายหมื่น
นั่นดิ
เออ
วัวอีหยังบุ
หัวพันบราซิล
วัวพันธุ์วัวพันธุ์ วัวอันนี้มันจะเป็นถนนใหญ่เหรอไม่ใช่
ใช่
ใช่ไหมคะ
ข้างหน้าเป็นถนนใหญ่
อ๋อใช่ละข้างหน้าเป็นถนนใหญ่ที่ อยู่ทางด้านของพระ รูปปั้นพระ
พุทธรูป
พุทธรูปสีขาวๆที่เต็งถ่ายให้ทุกคนดูเมื่อตะกี้นะคะ จริงๆแล้วภาษาไทยเป็นภาษาที่แบบ ซับซ้อนมาก จริงๆจากคนที่คิดว่ามันง่ายๆแต่พอเรียนลึกๆจริงๆอ่ะยากมากๆ
ภาษาไทย
เป็นภาษาที่แบบ
ยากยาก
คือมันไม่ได้มีแค่แบบคำเดียวแล้วใช้ได้ทั่วไปคือมันมีหลายคำมากชื่อคนก็อีกแบบ คำว่าศักดิ์ศักดิ์ก็ศักดิ์ ศักดิ์ศรีก็อีกแบบแล้วส่วนแบบ ชื่อของคนก็อีกแบบอย่างเงี้ยนะคะทุกคนมันทำธรรมะก็อีกแบบ ทำงานก็อีกแบบอย่างเงี้ยค่ะทุกคนมันยากพวกเนี้ยการออกเสียงก็ยากด้วยเอาจริงๆค่ะเพราะว่ามันมีพวกสระ พวกก้ำพวกเนี้ยเยอะมากๆนะคะ
สันเขื่อนซึ่งตั้งอยู่ที่เทศบาลตำบลคำพรานอำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีค่ะ
จุดที่สิ้นสุดของสันเขื่อน เข้าใจละคือฝั่งนู้นอะคือ ลพบุรี
แม่น
ส่วนฝั่งเนี้ยคือสระบุรี
และต้นไม้นานาพันธุ์ทั้งสองข้างทางเหล่า
ใช่
อ๋
เขตติดต่อกัน
นี้นะคะปลูกโดยบริษัท IRP
อ ติดต่อกันคนละฝั่งอย่างนี้เลย
และเทศบาลตำบลคำพรานค่ะ
แม่น ชายแดนชายแดน นี่เข้า
เข้าใจละ
จุด signature ของสระบุรีก็คือตรงนี้ฝั่งนี้
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
หลวงพ่อใหญ่
หลวงพ่อใหญ่อ๋อ signature แล้วหนูก็เข้าใจว่าเอ๊ะตรงไหนเนาะมันเป็นชายแดนติดต่อยังไงก็เลยอ๋อก็เลยเข้าใจว่าฝั่งเนี้ยคือสระบุรีอีกฝั่งนู้นอ่ะคือตรงที่มาแรกๆอ่ะคือลพบุรี
นี่แหละ ลพบุรี อ่า
เข้าใจละอ๋อละอ๋อละ
อืม
ตุ๊กตาอ๋อแล้วนะคะ จากที่งงๆก็อ๋อแล้วค่ะ โอ้กระเป๋าเล็กๆน่ารักมาก กระเป๋าน่ารัก
มีดอกทานตะวันด้วย
น่าฮักหลายใช่ค่ะ
ดอกทานตะวัน
เมื่อรถจอดนิ่งแล้วขอเรียน ให้ทุกท่านลงไปกราบไหว้สักการะที่ปู่ใหญ่ป่าสัก
เจ้าค่ะ ไม่ถึงหรอก
ถอดไม่ไหวแล้ว อนุมัติพระหลวงพ่ออนุโลมแล้วใส่ขึ้นไปได้
ไม่มีโอนใช่ไหม
ไม่ต้องโอนเดี๋ยวหยอดนะ
ไปไหนอะหัดพกเงินสดบ้างนะคะ
กระเป๋าอยู่ในห้องค่ะ
ไปเดี๋ยวลุงหยอดให้
มีเหรียญอยู่
เอาหยิบไปเลยพวงมาลัยคนละพวง แต่ว่าหยิบเลย
สาธุ
หยิบไปพวงนึง
ไป
อธิษฐานดีๆ
อธิษฐานดีๆก็เยอะอยู่นะคะเรื่องอธิษฐานพอดีว่าโอ้นี่ไงนี่คือเป็นเรื่องราวประวัติของการสร้างของหลวงปู่ใหญ่ปาสักนะคะทุกคนอำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีโอ้อันนี้ลืมไปว่าอยู่ฝั่งสระบุรีไม่ใช่ชลบุรีเอ้ยลพบุรี
ที่น้องพูดมาเมื่อกี้ ฝั่งสระบุรี
ไม่ฝั่งนู้นลพบุรี เมื่อกี้จะบอกว่าฝั่งนู้นนะคือลพบุรีและฝั่งนี้คือสระบุรี
ฝั่งเนี้ยฝั่งสระบุรี ของที่เราขึ้นรถไฟคือฝั่งลพบุรี
รายละเอียดเยอะมากทุกคนต้องมาอ่านเองนะคะเดี๋ยวถ่ายให้ทุกคนดูอ่านกันแล้วกันนะคะโอเคไปเพราะว่าพอดีมีเวลาเหลือน้อยก็เลยจะไป
แพรวาบอกว่าไม่สู้แล้ว
แพรวาเป็นอะไรจ๊ะ
ร้อนอยู่ ตั้งนะโมสามจบ
ต่อด้วยความเงา
มันยืนท่องคาถาตรงนี้นี่
ต้องถอดรองเท้าไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ต้องถอด
ไม่ต้องถอดก็ได้ร้อนขนาด
อ๋ออนุมัติหลวงพ่อแล้ว
เอาขอตอนไหนเนี่ย โอ้โห
นี่
สวย โอเคเดี๋ยวน้องไหว้นะคะ
ต้องเป็นนะโมสามจบ ต้องสภาตุ
มันก็จะมืดๆหน่อย
หันหน้ามาบัน ไปว่าไป
อากาศร้อนมากๆเลยนะคะไหว้แล้วก็จะลงกลับพอดีถ้าถอดรองเท้านี่คือเมื่อกี้ตอนขึ้นตอนที่เอาใส่นะคะก็ถอดรองเท้าแล้วนะคะ
มันฮ้อนมันฮ้อน
อากาศบอกกันเลยว่า สุดๆร้อนมากนะคะ จริงๆแล้วต้องมาตอนเย็นๆหรือตอนเช้าๆอย่างเงี้ยโอเค
ตอนนี้เขาปิดแล้ว
อ๋อตอนเย็นก็ปิดต้องมาเช้าๆใช่แนะนำเป็นเช้าๆแล้วกัน
มาตอนเช้า นี่มาช่วงบ่ายมันร้อน
<coughs> อากาศร้อนมากแต่ก็ ดีมากนะคะจากนี้ เขาตัวเองก็ขออวยพรให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีแล้วก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะคะก็จากเด็ก บ้านๆคนหนึ่งนะคะที่อวยพรให้ ขอให้ทุกคนประสบผลสำเร็จกับหน้าที่การงานแล้วก็สิ่งที่ทุกคนตั้งใจปรารถนานะคะ นี่คือตะวัน ทอดน้ำผึ้งทอดเกลือนะคะ นี่ ประมาณนี้ เล็บย่องยานางคือตาวิววิววิววิ ว้า
สองซับ ไป
ตายผ่านหอแล้วฟ้าไปตบแหมโหว้าว ป้าจะมางามแท้ ว้าว ไปนู่น
อร่อยนะลาบ
ปีนลงน้ำเลย ปีนลงน้ำเลย
เห็นปลามันก็จะโฉบปลาปุ๊บ
ทาจับออกมาแล้วมั้ง
คะ เริ่มที่คำถามแรกกันเลยนะคะ อะไรเอ่ยขึ้นได้แต่ว่าลงไม่ได้คะ
อะไรเอ่ยขึ้นได้แต่ลงไม่ได้อะไรเอ่ย
รถไฟผิดค่ะ
น้ำน้ำน้ำ
น้ำผิดค่ะ
เออน้ำอะไรขึ้นได้แต่ลง
ย้ำคำถามอีกรอบนะคะ อะไรเอ่ยขึ้นได้แต่ว่าลงไม่ได้คะซึ่งทุกท่านมีทุกคนเลยค่ะ
อะไรเอ่ย อะไรเอ่ยขึ้นได้ลงไม่ได้
อ๋อครับน้ำหนักน้ำหนัก
น้ำหนักผิดค่ะ
อ่า นะคะ
อายุ
อายุถูกต้อง
อายุเอ้ย
นะคะ เพราะว่าขึ้นได้แต่ว่าลงไม่ได้นะคะ
คำถามต่อไปกันเลยนะคะรถคันนี้ใครคุมคะย้ำคำถามอีกรอบนะคะรถคันนี้ใครคุมคะ
คนขับ
หลังคาคุม
คนขับคุมผิดค่ะ
หลังคาคุม
ถูกต้องนะคะแล้วคนนี้หลังคาคุมนะคะ
หลังคา โอ้โห ให้คนอื่นได้ตอบบ้าง
คำถามต่อไปกันเลยนะคะ
เราอยู่กับวัยรุ่นได้นะเนี่ย
เสาหลักข้างทางมีกี่เสาคะ
มีสองเสา
สองเสามีเสาอะไรบ้างคะ
เสาฝั่งซ้ายฝั่งขวา
สองเสาเสาซ้ายกับเสาขวาถูกต้องนะคะ
ฮ่า โอ้
คำถามต่อไปกันเลยนะคะปลาในเขื่อนมีกี่ตัวคะย้ำคำถามอีกรอบนะคะ ปลาในเขื่อนมีกี่ตัวคะ
มีกี่ตัว
สองตัวมีตัวอะไรบ้างคะ ถูกต้องนะคะปลาในเขื่อนมีสองตัวนะคะมีปลาตัวผู้กับปลาตัวเมียนะคะ
อ้า ย ถูกอีกแล้วเหรอ
คำถามต่อไปกันเลยนะคะชาวนาทำนา
ผิดมันต้องมีสามตัว
กระเทยด้วยเหรอ
อยู่ต่อมาชาวนาจะทำอะไรบ้างคะ
ปลากระเทย
อะไรนะคะ
ย้ำคำถามอีกรอบนะคะ ชาวนาทำนาอยู่ต่อมาชาวนาจะทำอะไรคะ
วิ่งครับ
วิ่งหนีถูกต้องนะคะ เพราะว่าถ้าไม่วิ่งหนีก็จะโดนต่อต่อยตายนะคะ
ต่อต่อย
เพราะว่าต่อมา
สำหรับเกมทายคำถามขอจบเพียงเอาไว้แค่นี้นะคะ
อ้าว
ขอบคุณค่ะ
หนูตอบไม่ได้สักคำถามเลย
โอ้โหตอบไม่ได้สักคำถามเลยพวกเนี้ย
พวกหนูทั้งสองคนนะคะก็ต้องขอมอบเพลงไว้พรให้กับทุกท่านนะคะชื่อเพลงว่าขอให้รวยนะคะขอให้รวยขอให้รวยที่มาเที่ยวชมคืนในวันนี้เฮ้อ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 โชคดีโชคดีสุขเกษมเป็นปีแล้วขอให้รวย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 ที่มาเที่ยวชมคืนในวันนี้เฮ้อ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 โชคดีโชคดีสุขเกษมเป็นปีแล้วขอขอบคุณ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 ค่ะ
เออค่ะ
ชวนให้ติ๊บน้องเขาไป
ศาลพระการคู่เมือง ปางสามยอดลือเรื่อง เมืองแห่งดินสอพองเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เกริงก้องแผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์ค่ะ
ขออำนาจเจ้าพ่อศาลพระการ ขออำนาจพระสยามเทวาธิราช ขออำนาจหลวงปู่ใหญ่ป่าสักที่สถิตอยู่ณเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แห่งนี้ จงช่วยปกป้องคุ้มครองให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพกันด้วยนะคะ
สาธุ
สวัสดีค่ะ
ถึงแล้ว อิว
หัวก็ซอ เดี๋ยวที่เขาถ่ายรูปไว้เราก็ไปซื้อ
ลงรถมาไว้ชมภาพถ่ายกันก่อนได้นะคะ
โอเคนะคะทุกคนคลิปนี้เป็นขอตัวลาไปก่อนนะคะคลิปนี้เป็นคลิปที่สนุกมากๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเขื่อนป่าสัก ที่นี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนฝากทุกคนติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กตาทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย